ครับผมสวัสดียามเช้าครับ ช่องเบลล์ลายไทยนะครับ พระโบราณของเก่าสะสมครับ มาในรอบเช้าครับพี่ เป็น EP ที่300กว่าแล้วนะครับ350กว่าด้วยนะครับตอนนี้ครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผม ธนาคารออมสินครับ 020359264 890 ครับ ชื่อบัญชีสุชาติ ลูกอินนะครับ FC ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ รายการแรกวันนี้ครับผมมานำเสนอครับเป็น พี่ดูนะครับ รายการที่1ครับเป็นช้างเก่าดูครับ ช้างเก่านะครับดูครับเป็นของล้านนานะครับพวกนี้เขาชอบทำช้างคล้องกันนะครับคล้องคอครับ นี่ครับ รายการนี้ผมขอที่200บาทเป็นรายการที่1ครับช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่สัตว์มงคลนะครับก็เขาเรียกว่าช้างทรงเครื่องนะแบบนี้ครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับช้างตัวนี้นี่ต้องเป็น นี่ เป็นรายการที่1ครับใครชอบปิดได้เลยพี่ต่อไปเป็น รายการที่2นะพี่มาเป็นพี่ดูครับเป็นซุ้มระฆังครับพี่ นี่คือพระซุ้มระฆังนะครับ ใครชอบปิดได้เลยนะครับซุ้มระฆังเนี่ยถือว่าเป็น พระเก่าแต่เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่ครับรายการนี้ผมขอที่300บาทครับพี่ใครชอบปิดได้เลยครับเป็นรายการที่2นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่3ครับ รายการที่3มาเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ นี่ครับ วัดท่ากระบือครับดูนะ รายการนี้เป็นเหรียญปี33ครับพี่ รายการนี้ผมขอที่300บาทครับปี33นะพี่เนาะใครชอบปิดได้เลยครับ เป็นรายการที่3ด้วยนะครับ ผมซื้อหวยนะครับ32ครับออก31ครับ แล้วก็651ครับซื้อประจำครับยังไม่ออกนะ651ครับเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆครับ ออก65เลยได้เหรอ
156หรือ165 165
หวยออกอะ
เอ้ย365
365
ถ้าพี่ เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสามคือถูกโต๊ด
โอ้โห ผิดตัวเดียวนะครับทั้งล่างทั้งบนเลยอันนี้ผมนะครับ เรื่อยๆนะไม่เป็นไรครับเราซื้อเรื่อยๆเดี๋ยวต้องมีวันของเราครับ นาหวานไม่ได้เดี๋ยวเอานาดำเนาะพี่เนาะ ค่อยๆไปครับ <laughs> รายการนี้เป็นซุ้มก่อครับพี่ ดูนะครับเก่าๆครับกุละ4ครับพี่300 บาทเบอร์4เช้าๆมาเนี่ยผมภูมิแพ้ครับพี่ จมูกอั้นครับ <laughs> เป็นแบบนี้ประจำครับแม่ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินน่ารักดีครับพี่ดูครับพิมพ์นิยมบางคลานครับน่ารักครับเป็นนิยม A ด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อมันมากครับ ใครชอบพระแบบนี้ ปิดได้เลยพี่500 บาทนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เป็นพิมพ์นิยม A ด้วยนะครับแล้วก็ เนื้อเก่ามากจัดมากครับดูนะครับ แบบนี้นี่ใครเคยเห็นในหนังสือนี่ผมเชื่อว่าต้องปิดแน่นอนครับ เป็นรายการที่5ครับ ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับ6นี้มาเป็นพิมพ์ท่ามะปางครับพี่ดูว่าเป็นพิมพ์ท่ามะปางกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับจังหวัดพิจิตรเนาะพี่น้องก็ ของเก่า เป็นเนื้อชินด้วยนะครับก็ ชินตะกั่วผสมชินเงินครับแบบนี้ครับ เนื้อจัดมากครับดูครับ เป็นจ้ำเลยครับรายการนี้ใครชอบนะพี่นะ ผม300 บาทเป็นรายการที่6ครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับ มี FC บอกไม่ทันนะครับEP ที่แล้วไม่ทันปิด2รายการเลยนะครับก็วันนี้ผมมาป้องกันแชมป์ให้นะครับหลวงพ่อเพชรครับพี่ ใครชอบปิดเลยนะครับผมขอที่300 บาทพี่หลวงพ่อเพชรนะครับเอาแค่นี้พอนะครับ หลวงพ่อเพชรหลังอุครับใครชอบพระจริงๆคมนะครับแต่ว่า ด้วย ความเก่านะพี่เนาะคราบสนิมอะไรปกคลุมบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ล้างออกสวยแน่นอนครับ เป็นรายการที่7นะครับ ต่อไปเป็น รายการที่8ครับพี่ เป็น นี่พระเทพสร้างเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าพระแบบนี้จะมีทองนะผมใช้คำว่าจะมีทองเลี่ยมอยู่นะครับ ขาประจำเลยครับมีทองแน่นอน แล้วก็ เขาใช้ทองเลี่ยมนะแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะแกะทองไปขายกันนะ แปลก <laughs> อันนี้คือชาวบ้านเอามาให้ผมนะครับพระองค์นี้นะครับ ผมเคยมีเลี่ยมทองครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทนะครับพี่ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ พี่ดูให้ดีนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยต้องดูให้ชัดๆนะครับนี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ใครชอบพิมพ์นี้นะครับดูตำหนิครับดูซอกคอครับพี่ พิมพ์เป๊ะเลยครับดูครับเนื้อจัดมากนะครับ ใช้คำว่าเนื้อจัดมากเลยครับแล้วก็ พิมพ์เป๊ะครับดูใบหูครับดูใบหน้าใบตาครับปากอมหมากนะครับจมูกใหญ่ นี่คือสามชายจมูกใหญ่ครับ หายากเลยนะครับพี่รายการนี้700 บาทครับไม่ค่อยเจอครับ ใต้ฐานนี้แบบนี้เลยนะครับ ธรรมชาติหลวงพ่อเงินต้องแบบนี้นะครับธรรมชาติเลยครับคือเป็น เขาเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาเป็นเบ้ากระดกนะพี่เนาะก็ จะเป็นแบบนี้ครับขี้เบ้ายังอยู่เลยครับพี่ดูนะครับดินเบ้ายังอยู่เลย พระแบบนี้ไม่ปิดได้ไงครับพี่700 บาทผมถือว่าเบาสุดๆเลยนะครับแล้วก็ขนาดองค์น่ารักด้วยนะครับดูนะครับ พี่ดูขนาดองค์พี่โอ้โห พระกำลังน่ารักครับดูครับ เหมือนเล็กแต่แหมไม่เล็กนะพี่เครื่องนะครับ ใหญ่นะดูครับ ฐานหนาหน้ายิ้มปกติเลยครับพี่ องค์นี้นี่บอกเลยว่าสวยสุดๆครับ ในพิมพ์ขี้ตาที่ผม ได้มานะพี่นะก็องค์นี้ผมถือว่าคลาสสิกครับ ใครชอบพี่ปิดได้เลยนะครับ พระแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่9ครับ ต่อไปเป็นรายการที่10นะครับ10มาเป็นเหรียญครับดูนะ หลวงพ่ออะไรนะไพ่ หลวงพ่อไพ่เหรอเพิ่งเคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินนะพี่ เหรียญนี้ผมขอที่ นะครับ200 บาทครับไม่รู้เกจิที่ไหนครับ รายการต่อไปครับเป็น รายการนี้เป็นพระรอดลำพูนนะครับ แหมสภาพนี้แล้วพี่เนาะ ขอที่200 บาทแล้วกันอ่ะไม่สวยมากนะ แต่ยังมีความขลังอยู่นะครับ รายการต่อไปเป็น พระซุ้มกอครับพี่ดูนะครับ นี่คือพระซุ้มกอนะครับใครชอบซุ้มกอสไตล์ผมนะ พี่ปิดได้เลยครับแบบนี้คือพระซุ้มกอจริงๆนะครับ แล้วก็เนื้อจัดมากครับมวลสารเพียบครับพี่ รายการนี้300 บาทครับ รายการต่อไปเป็นซุ้มกอองค์ดำครับพี่ ข้างไม่มีกระหนกนะครับดูครับ เรียบๆมันๆแบบนี้ครับ300 บาทเท่ากันนะครับเป็นองค์ดำครับ ถามว่าทำไมผมต้องมีซุ้มกอพวก พระรอดลำพูนอะไรแบบเนี้ยพระยอดนิยมทำไมต้องมีมาพี่เขาเล่นกันครับแม่ผมพูดร้อยรอบนี้เหมือนกันร้อยรอบครับ เนี่ยอย่างอาจารย์ฟั่นเนี่ยสายปฏิบัติเขาเล่นกันนะพี่ เจอผมก็นำมาครับดูครับ ดูพระเกศนะครับคมๆแบบนี้ครับแล้วก็ ใบหน้าใบตาครับดูครับ อาจารย์ฟั่นครับดูเป็น ศิษย์อะไรนะ ศิษย์สร้างถวายนะครับดูนะครับ ดูนะครับ อาจารย์ฟั่นนะครับดูครับเป็น รายการที่14เอา300 บาทพอเหรียญนี้ รายการต่อไปครับเป็นพระกิ่งครับพี่ดูให้ดีนะ ต้องถามว่าเป็นกิ่งหลวงพ่ออะไรแต่เรื่องแท้นี่แท้แน่นอนครับ แล้วจัดแน่นอนครับ โอ้โหมีจานด้วยพี่ดูครับ แล้วพระดูง่ายง่ายนะดูมีโค้ดด้วยครับ เห็นแล้วแบบแม่คลาสสิกน่านำไปเลี่ยมนะครับมีกิ่งครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับใครชอบปิดได้เลยครับพี่ พระแบบนี้ไม่มีมาบ่อยนะผมบอกก่อนนะ สวยๆราคานี้ไม่มีนะครับ รายการต่อไปครับเป็นวัดเกศชัยโยพี่ดูครับ นี่คือวัดเกศชัยโยนะครับ พระเก่าครับมาเป็นรากฟันเลยพี่ดูครับ ใบหน้าใบตาดูนะครับ ใครชอบพระเก่าพระเก็บนะครับ รายการนี้500 บาทครับพี่เป็นวัดเกศชัยโยนะครับ เป็นรายการที่16ครับ ต่อไป17ครับพี่17เป็นพระเหรียญดูนะครับ พี่มานะครับองค์นี้ก็สวยครับเดิมๆพี่ขี้ยุงเพียบเลยครับ ดูครับสภาพผิวหิ้งเดิมๆนะครับรายการนี้ผมขอที่ ปี06ครับเอา300 บาทเนาะพี่เนาะพระแท้ดูง่ายครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับรายการต่อไปเป็นสมเด็จครับบางขุนพรหมครับพี่ บางขุนพรหมผมบอกเลยว่าเนื้อแบบนี้หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอครับ เนื้อแห้งๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะพี่ ผมบอกเลยว่าแห้งธรรมชาติแล้วแป้งขึ้นติดทั้งองค์ครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทนะครับเป็นบางขุนพรหมครับ เป็นรายการที่18ครับต่อไป19เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่ดูนะครับ ดูให้ชัดเจนครับ แบบนี้เลยครับพี่เป็นพระ น่าจะทันครับปี3กว่าเนาะใช่ปะ รุ่นอะไรเนี่ย รุ่น82 83แบบนี้น่าจะทันหลวงปู่นะมีโค้ดด้วยรายการนี้ผมขอที่ เอา400 บาทแล้วกันหลวงพ่อเกษมเขมโก23ครับต่อไปเป็น24นะพี่
9
ต่อไปเขียน23 24ทำไม19ครับ เบอร์19นะพี่หลวงพ่อเกษมเมื่อสักครู่ครับต่อไปเป็น20นะครับ รายการนี้เป็นซุ้มกอนะดูนะครับ ข้างไม่มีกระหนกครับแต่องค์นี้พิเศษสุดครับพระดูง่ายครับแล้วก็เก่าคลาสสิกเหลือเกินครับพี่ ใครชอบรายการนี้ผมขอที่ 400 บาทนะครับเป็นพระอายุอานามเนี่ยมี 600-700 ปีแน่นอน พระเก่าครับซุ้มกอเนี่ยระดับนี้แล้วครับ รายการต่อไปครับเป็นพี่ดูครับ กำแพงเพชรผมมานี่เหรียญยังมากำแพงเพชรครับดูหลวงพ่อวิบูลย์ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญดาวเทียมเนาะพี่เนาะ คมๆแบบนี้ผมขอที่300 บาทครับใครชอบปิดได้เลยพี่ หลวงพ่อวิบูลย์ครับดูครับเหรียญนี้ครับ เป็นปี15นะครับเป็นเหรียญดาวเทียมพี่ดูง่ายครับ ห่วงปิ้นเลยนะครับปั๊มห่วงปิ้นทะลุด้านหลังครับ ดาวเทียมเส้นขนแมวมีวิ่งครับ เป็นรายการที่6นะ เท่าไหร่
21
21พูดดังๆได้ พูดดังๆได้เลย รายการต่อไปเป็น พี่ดูครับองค์นี้สวยมากผมขอ700นะครับองค์นี้ครับ พระรอดยังค้างอยู่นะพี่ดูนะครับ แม่ ภูมิแพ้เล่นตอนเช้าเลยนะผมครับ ต้องออกกำลังกายครับพี่ เลือดออกเลยนะแม่ รายการนี้เป็นพระรอดครับสวยมากครับ700 บาทครับพี่ องค์นี้สวยจริงๆนะครับผมบอกเลยครับสวยมากๆใครชอบพี่ปิดได้เลยนะครับ เป็นรายการที่22ครับต่อไปเป็น23ครับ หลวงพ่อเงินมาครับพี่ดูหูใบสีครับ องค์นี้คือหูใบสีนะครับมาก็มาคู่กันครับ2องค์ครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับใครชอบพี่ปิดได้เลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ พิมพ์นิยมครับ รายการต่อไปครับเป็น พี่ดูครับนี่ก็พิมพ์นิยมนะมาคู่กันนะผมบอกแล้วนะครับ รายการนี้ก็500 บาทเท่ากันครับ ดูง่ายนะครับ รายการต่อไปครับเป็นพี่ดูสมเด็จองค์นี้นะครับมาคู่กับองค์เมื่อวานนี้ครับ FC ไม่ทันหลายท่านเลยนะครับรายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ นี่ครับผมรู้สาเหตุแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ เขาติดอะไรไว้ด้านหลังด้วยครับดูครับ เหมือนเอาไปแปะกับอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะครับ พระนี่น่าจะอยู่นอกนะครับอยู่นอกการเก็บครับอาจจะโดนฝนโดนน้ำโดนอะไรครับดูครับมันเลื่อมแบบนี้เลยครับพี่ นี่คือสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ500 บาทใครชอบปิดได้เลยครับ รายการต่อไปเป็นพระร่วงลพบุรีครับพี่ดูนะครับไม่ใช่ลพบุรีนะเป็นสุโขทัยรางปืนครับพี่ FC ถามถึงเนี่ยโอ้โห สายไหมพี่แม่ ผมลงองค์สีเขียวไปสายจะไหม้ครับพี่ดูครับแม่ วันนี้ผมเอาสีแดงมาครับนี่คือสนิมแดงครับ ไม่แพ้องค์สีเขียวนะผมบอกก่อนนะครับองค์นี้ไม่แพ้เลยครับเพราะว่าเป็นสนิมแดงครับ พิมพ์เป๊ะครับดูแล้วก็ เนื้อจัดมากครับดูคราบไข่คราบกุยังอยู่ครับ มาให้ทันอย่างเดียวครับพี่ดูนะครับ พระเก่านี่เก่าแบบนี้นะครับดูครับ ไม่ได้เก่าธรรมดานะครับนี่ผมทำการปัดล้างแล้วนะครับก็ได้เท่านี้เองครับพี่ เท่านี้เองนะครับดูครับ ดูด้านหลังพี่ดู โอ้โหเก่าคลาสสิกเดิมครับพี่ดูครับ ดูครับรายการนี้ใครชอบปิดได้เลยนะครับพี่ เป็นของดีของเก่านะครับก็ ชอบปิดได้เลยครับผมขอที่700 บาท เป็นรายการที่26ครับต่อไปเป็น27นะครับ สุโขทัยก็ต้องมาให้สุดครับนี่คือตาเถนขึงหนังนะพี่ดูนะ เขาเรียกว่าเสน่ห์จันทร์เนาะพี่เนาะใช่ไหมพระเสน่ห์จันทร์หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ขออภัยนะครับรายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่เนื้อแก่งมากจัดมากครับ อายุนามนี่600-700 ปีครับตาเถนขึงหนังนะครับ เป็นรายการที่27ครับต่อไปเป็น28ครับพระรอดลำพูนครับพี่ดูครับ องค์นี้มาสภาพนี้ครับ ผมขอที่ เอา200 บาทเนาะพี่น้องไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่สวยนะครับองค์นี้ก็200 บาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวังสับปะรดนะครับดูครับ มาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ วัดวังสับปะรดนะครับดูครับ <laughs> เหรียญหลวงพ่อคงครับด้านหลังเป็นเหรียญพระพุทธนะครับแล้ว มีหลวงพ่อขี่เสือครับเหรียญนี้นี่ถือว่าคมและสวยมากนะครับก็ คลาสสิกเดิมครับเป็นเหรียญสภาพใช้เนาะพี่เนาะ ได้ความคมขนาดนี้แล้วก็ สภาพขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ ใครชอบพระเก่าพระดูง่ายพระคมครับก็องค์นี้เป็นทางเลือกครับผมขอที่500 บาทนะครับพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวังสับปะรดเนาะเป็นรายการที่29ครับ ต่อไปเป็นรายการที่30ครับดูนะครับ หลวงพ่อคงสุอะไรเนี่ยไม่แน่ว่าเป็น องค์เดียวกันหรือเปล่านะพี่ดูให้ดีนะครับ อันนี้หลวงพ่อคงบางกระพร้อมแล้วครับ นะครับน่าจะเป็นวัดบางกระพร้อมครับ โอ้วัดสังปังงาม วัดซับปังงามนะซัมปังงาม2483ครับพี่เหรียญนี้ผมรอบที่แล้วนี่มานี่ FC นี่ถามเยอะมากครับ ก็วันนี้ผมเจอเหรียญทองแดงก็นำมาครับพี่ น่ารักครับ รายการนี้ใครชอบครับผมขอที่600 บาทครับ เบาๆนะครับพี่24 กว่านะครับเหรียญนี้นะครับก็ดูให้ดีครับพี่ เป็นรายการที่30นะครับ ต่อไปเป็น31ครับพี่ กล้องโทรศัพท์ของผมนี่จีนแดงนะผมบอกก่อนนะครับ ยี่ห้อดีๆแต่ผมไม่ใช้นะผมบอกก่อนครับเพราะมันหลอกตาครับพี่ พระเนี่ยบางทีไม่คมไม่อะไรเลยครับก็ ไลฟ์นะพี่เนาะว่าแผลผมเคยครับ <laughs> พระไม่คมเลยครับ แต่ไปไลฟ์นี่คมเลย พอไปถึงบ้านครับ ไปถึงบ้าน FC นี่อีกเรื่องหนึ่งเลยครับเขาโทรมาอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับอันนี้คือเรื่องใหญ่ครับถ้าเขาโทรมาครับพี่ ผมจึงต้องใช้กล้องธรรมดาครับพี่ เพื่อความชัดเจนครับ พระเนี่ยตัวจริงเนี่ยคมกว่าในกล้องด้วยครับเป็นบางองค์นะครับพี่ดูให้ดีนะครับ ดูอย่างองค์นี้ผมดูคมกว่าเลยครับตัวจริงคมกว่าในกล้องนะครับ นี่ครับ เป็นรายการที่31ครับ เอา400 บาทเป็นนางพญา รายการต่อไปครับ นี่คือ พระเก่านะพี่ดูนะครับเป็นพระปิดตาเนื้ออย่างสมเด็จเลยครับพี่ ต้องถามว่าหลวงพ่ออะไรสร้างครับ200 บาทครับพี่แปลกๆครับ เป็นรายการที่32ครับ <coughs> เลขเมื่อวานนี้เลยนะครับ32พี่ แหม รายการนี้เป็น จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ดูครับจอบใหญ่ครับใครชอบก็ รายการนี้เอา400 บาทพอครับ แบ่งปันนะครับ เป็นรายการที่33ครับต่อไปเป็น34ครับพี่เนื้อเขียวอย่างกับพระร่วงเลยครับ <laughs> แต่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเชียงแสนปกโพครับพี่เนื้อว่านด้วยครับว่านเขียวๆแบบนี้ครับ เขาเรียกว่า ของเก่าครับพี่ ดูนะครับ เป็นผงว่านนะครับใครชอบรายการนี้400 บาทครับพี่เชียงแสนปกโพเป็นผงว่านหายากครับส่วนใหญ่เจอเนื้อชินครับพี่ และไม่ใช่พระทำใหม่แน่นอนครับไม่มีใครทำเล่นหรอกพี่ พระแบบนี้นะครับ นางพญาครับพี่องค์ขาวดูพระองค์ขาวมากนะครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับแร่เพียบเลยครับพี่ นี่คือพระเก่าครับ2 ชั้นแล้วครับ ดูครับด้านในนี้ออกเนื้อส้มครับด้านนอกนี่ ลาขาวขึ้นครับพี่พระเป็นแบบนี้ได้ครับเนื่องจากอายุเก่าครับ เป็นรายการที่35ครับ400 บาทครับต่อไปเป็น36ครับ36เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณแกะนะครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่ เอา200 บาทพอนะพี่เนาะเป็นกะลาแกะท้าวเวสสุวรรณครับ มาอย่างกับหลวงพ่อทิมตกใจหมดครับ <laughs> ที่ไหนได้ท้าวเวสสุวรรณครับ รายการต่อไปเป็นพระมเหสวนหายากครับพี่ไม่ค่อยเจอครับ นานๆมา รายการนี้ผมขอที่400แบ่งปันครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับก็ เก่าๆพระกุครับ ราคานี้เบามากครับ เป็นรายการที่37ครับ ช่องผมเนี่ยเรียนแบบนี้ว่าช่องพระโบราณของเก่าสะสมครับ ฉะนั้นพระใหม่ผมจะไม่มีมานะครับพี่ ส่วนใหญ่เป็นพระเก่ากับพระใหม่ถ้ามีมาก็แสดงว่าผมตั้งใจเอามาครับ นี่ครับ นี่คือดูพระเก่าพี่ดูนะครับ ใครดูเก่าพี่ปิดเลยครับพระแบบนี้ครับ นี่ครับ รายการนี้ใครชอบปิดได้เลย300 บาทครับเป็นพระลีลายืนเป็นรายการที่38ครับต่อไปเป็น39พี่ดูครับนาคปกพิจิตรครับดูครับ มาแบบนี้เลยสภาพใช้แบบนี้เลยครับนี่คือนาคปกจังหวัดพิจิตรครับกุวัด มหาธาตุพิจิตรครับก็เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่หายากครับ รายการนี้ขอที่400 บาทครับ เป็นรายการที่39ครับ ต่อไปเป็นรายการที่40ครับดูนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินครึ่งซี่ครับอาจารย์แจ๊ะเนื้อจัดครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่มาครึ่งซี่นะครับพระเขาเป็นแบบนี้นะพี่ไม่ใช่ว่าเขาหายไปยังไงนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาเป็นแบบนี้จริงๆครับเขาเรียกว่าครึ่งซี่อาจารย์แจ๊ะนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปเป็น อันนี้ผมดูเป็นหน้าผากเสือนะครับก็เสิร์ชในข้อมูลอินเทอร์เน็ตดูครับเขาเรียกว่าหนังเสือม้วนนะครับดูครับม้วนเป็นตะกรุดครับ และเก่าซะด้วยครับดูครับ ไม่ใช่ธรรมดาที่สำคัญเนี่ย ลงด้วยทองแท้ครับ คนสมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่าทองเคไม่มีแน่นอนครับมีแต่ทองแท้ครับลงไปยังไงก็แท้พี่ดูนะครับและทองแท้สมัยนี้กับสมัยก่อนก็สีไม่เหมือนกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยทองนี่เขาเปอร์เซ็นต์ดีมากครับเขาเรียกว่าทองเนื้อเก้านะครับก็ฉะนั้นทองจะไม่ออกแดงครับดูครับแล้วถ้าออกแดงเนี่ยแสดงว่าเป็นทองผสมก็เขาจะทำเป็นพวกแหวนถ้าเป็นแหวนเนี่ยเขาจะ750ครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกทองธรรมชาติครับ เขาเรียกว่าทองปิดหน้าบานโบสถ์อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่คือของดีของเก่าครับเป็นหนังหน้าผากเสือครับ รายการนี้ผมขอที่900 บาทนะครับใครชอบปิดได้เลยพี่ เป็นรายการที่41ครับต่อไปเป็น42นะครับพี่ดู เสือมาเจอจระเข้นะครับ นี่ครับ นี่คือจระเข้ครับพญาชาละวันครับพี่ดูนะครับ ตอนนี้พระเศียรท่านอยู่กับผมนะครับแต่ไม่ใช่เศียรชาละวันนะ อันนี้น่าจะเป็นลูกหลานเหลน กันแล้วนะครับ ดูแล้วมีหนังด้วยครับหนังจระเข้นะครับดูครับ เขามาติดอย่างนี้เลยครับ นี่ครับมีจานด้วยครับที่สำคัญมีจานครับ <laughs> อันนี้มีจานเลยครับดูครับ จานตัวนี้ใครรู้นะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรปิดได้เลยครับเป็นจระเข้แท้ๆเลยนะครับฟันคมมากฟันแหลมมากนะครับดูนะครับ มาชมนะเป็นรายการปิดท้ายนะพี่เนาะ มีตามีอะไรครบถ้วนครับพี่ นี่คือจระเข้นะครับ นี่ครับฟันแหลมมากดูนะครับ โอ้โห ผมไม่แปลกใจนะว่าทำไมกินคนได้นะครับโอ้ฟันขนาดนี้กินไม่ได้ได้ไงครับ เจาะเข้าไปในเนื้อทะลุเลยนะพี่ ดูนะครับคมมากๆ จระเข้นี่ฟันไม่แปรงแต่ฟันไม่ผุนะครับแม่ เรานี่แปรงทุกวันฟันผุซ่อมกันไม่รู้เท่าไหร่ครับพี่ โอ้โห แปลกดีครับ เพราะว่าจระเข้เขาไม่กินพร่ำเพรื่อไงครับฟันเขาถึงไม่ผุอันนี้เรื่องจริงนะครับ ถ้าเรากินบ่อยๆนะพี่น้องเป็นคนกินเก่งๆก็อ้วนขึ้น ฟันก็จะผุง่ายครับนี่ครับ ธรรมชาติครับพี่เนาะ ถ้าผมชอบนะครับรายการนี้ผมขอที่ 1,500 บาทครับเป็นเขาเรียกว่าเศียรจระเข้ลงจานครับลงยันหลวงพ่ออะไรผมยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าเฉพาะเศียรในความเก่าเนี่ยมีแน่นอนครับพี่ ไม่ต้องห่วงนะครับเก่าแน่นอน ใครชอบครับไปไว้ประดับบ้านครับเป็นบารมีเนาะพี่เนาะ ผมบอกว่าจระเข้เนี่ย เป็นสัตว์เขาเรียกว่า ไม่ยอมใครนะครับเขาเรียกว่าเสือตัวหนึ่งนะครับเสือสิงห์ครับเนาะก็ เสือนี่โดนกินมาแล้วนะครับโดนจระเข้กินก็มีนะครับแล้วก็สิงโตนี่ยังโดนกินนะครับไม่เหลือนะถ้าลงมากินน้ำเนี่ยถ้าเจอจระเข้ตัวใหญ่ๆเนี่ยเรียบร้อยนะครับแต่ว่าถ้าลูกจระเข้เนี่ย ไม่ใช่ลูกนะครับก็ไซส์ใหญ่ๆจระเข้หนุ่มๆเนี่ย ถ้าไม่ใหญ่บิ๊กจริงแล้วก็ เสือดาวเล่นหมดนะผมบอกก่อนนะเสือดาวนี่อยู่บนต้นไม้รอเลยครับ ก็ พอจระเข้ว่ายน้ำผ่านมาโดดใส่เลยครับแม่ผมดูสารคดีครับโดดใส่กัดขึ้นข้ามฝั่งเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ จระเข้ยังโดนเสือดาวนะเสือดาวนี่เร็วมากครับ ว่ายน้ำเก่งอึดด้วยนะครับ โอ้โห เสือก็คือเสือครับพี่แม่ เขาถึงบอกว่าเสือเนาะแต่ว่าจระเข้เนี่ยถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยเสือก็เสือเหอะมา เจอกันได้นะครับ ถ้าในน้ำนะครับเรียบร้อยอยู่แล้วครับบนบกก็ไม่เท่าไหร่ครับ ในน้ำเนี่ยยังไงเสือก็ต้องโดนสิงโตก็ต้องโดนนะครับ แต่สิ่งที่กินยากที่สุดนะผมจะบอกครับหมูป่าครับพี่ <laughs> โอ้โห จระเข้จะกินหมูป่าเนี่ยยากนะครับแม่ไหวเหลือเกินสเต็ปดีครับ ครับผมก็ EP นี้จบลงครับพี่เป็น รายการปิดท้ายของวันนี้ครับเป็นจระเข้นะพี่เนาะ สวยสดงดงามครับไฟผมนี่ไฟแบบนี้เลยครับดูนะครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณจากใจครับพี่ขอให้พี่ FC รับชมแบบมีความสุขครับช่องผมเนี่ยมีอะไรมาเรื่อยๆมาให้แปลกๆให้ได้รับชมนะพี่เนาะ ใครชอบใครรักช่องผมก็ กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะพี่เนาะ ผมมีอะไรพูดตรงหมดครับไม่ต้องห่วงครับ ครับก็ ช่องทางติดต่อด้านนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้หมดเวลาครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ